แสงใช่ไหมเลนส์ แรกเลยสูตรนี้ไม่ต้องจำ เพราะเรารู้อยู่แล้ว R นี่คืออะไรนะ
รัศมีความโค้ง
ถูก ก็คือเหมือน R ในคณิตศาสตร์อะแบบรัศมีของวงกลมอะไรเงี้ย F นี่คือระยะโฟกัส ถูกไหม คือเวลาที่เขาจะทำเลนส์นะฮะ หรือจะทำกระจกโค้งเนี่ย เขาจะต้องทำโดยการที่รู้ว่ารัศมีความโค้งเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น พี่มีลูกบอลอยู่ลูกหนึ่งเงี้ย แล้วพี่บอกพี่ตัดเฉพาะส่วนเนี้ย ชึบอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย เห็นผิวตรงนี้ป่ะ มันมีรัศมีความโค้งอย่างเงี้ยครับ ไอ้ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยเราเรียกว่า R ลักษณะเงี้ย เพราะนั้นพี่จะฝนเลน เธอเคยเห็นเลนใช่ไหมที่ทำแว่นตาหรือว่า
โอ้โหหนูก็ใช้อยู่ตอนนี้
อ่า นั่นแหละ เธอเขาบอกเธอได้ว่าเขามีรัศมีความโค้งเท่าไหร่ ก็หมายว่าผิวของเลนเนี่ยเป็นลูกบอลเท่าไหร่ มี R เท่าไหร่
แต่ว่ามันมีจุดอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ เพราะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเธอเอานี่ F นี่ สอง F ใช่ไหม เอาวงเวียนมาปักไว้ที่เนี่ย แล้วกลางรัศมีเขาเนี่ย มันจะได้ได้รูปนี้พอดี บังเอิญรูปนี้อาจจะวาดสเกลไม่โอเค
หนูวาดเอง
มันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าสเกลถูกต้องคือต้องปักอย่างนี้แล้วก็วาดได้อย่างนี้พอดี เพราะฉะนั้น R นี่คือรัศมีความโค้งนะฮะ แล้วจากการสร้างเลนส์ด้วยวิธีนี้ เขาพบว่านี่คือ fact นี่คือความเป็นจริง เขาพบว่าระยะโฟกัสมันคือครึ่งหนึ่งของ R แค่นั้นเอง โอเคไหมขั้นแรกเธอจะสร้างเลนส์ได้ เธอต้องรู้รัศมีความโค้งมันไง เธอถึงจะฝนเลนส์ได้ ฝนเลนส์ก็คือเอาแผ่นแก้วหรือแผ่นพลาสติกไปเข้าเครื่อง
แต่ว่า เราเราก็ไม่น่าจะฝนได้เป๊ะๆนี่เอาเขาคือ
เขามีเครื่อง อ่า เข้าเครื่องจักร เครื่องจักรมันควบคุมรัศมีได้อยู่แล้ว แล้วเธอพบว่าครึ่งหนึ่งของรัศมีคือระยะโฟกัส เพราะฉะนั้นไอ้นี่ไม่ใช่สูตรนะ อันแรกนะ อันนี้คือความจริงนะ อันนี้คือ fact เพราะฉะนั้นอันแรกเธอไม่ต้องท่องนะครับ ไม่ต้องท่อง ไม่ท่อง เอ่อ ข้างขวานี่ก็เหมือนกัน I นี่คืออะไรรู้ป่ะ ย่อมาจาก
ขนาดความสูงของภาพ
image ไง I M A G E image
ไปเร็วๆ ขึ้นไปอาบน้ำมาเรียกแล้วให้ไปอาบน้ำ
S นี่คือ
โอ
O O นี่
object
เร็วเดี๋ยวนี้
คือ object object คือวัตถุ image คือภาพ
เดี๋ยวจะโดน
นี่คือภาพส่วนวัตถุ
เร็วๆ หรือให้ม้าหรือให้ม้าตามมาเองไม่รู้นะม้า
ขนาดอะนะถูกไหม
สั่งแล้วนะ
S dash คืออะไรฮะ
S dash ระยะภาพ
ระยะภาพ S เฉยๆคือระยะ
วัตถุ
ถ้าเธอจำได้เรื่องของเลนส์นะมันคล้ายๆกับว่าเป็นสามเหลี่ยมถูกปะ เป็นสามเหลี่ยม
อืม
ไอ้นี่อะไร
ถ้าตำแหน่ง I อะพี่ก็คือหมายถึงตรงนี้ถูกไหม ตำแหน่ง O ก็คือตรงนี้ ตำแหน่ง S dash ก็คือสามเหลี่ยมใหญ่ใช่ปะ ตำแหน่ง S เล็กก็คือสามเหลี่ยมเล็ก มันก็เป็นสามเหลี่ยมคล้ายไง เอาด้านที่คล้ายกันหารกันเห็นปะ ด้านที่คล้ายกันหารกันย่อมเท่ากับด้านที่คล้ายกันหารกัน โอเคไหม ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่า M M คือกำลังขยาย แค่นั้นเอง มันถามว่าอันนี้ต้องท่องอีกป่ะ <laughs> ไม่ต้องท่องเหมือนกัน ใช้ความเข้าใจ
ก่อนหน้านี้ teacher เขาก็เคยทำให้ดูจากรูปแล้วนะ
ใช่ มันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ โอเคเนาะ I image O object อะนะครับ นี้ก็ไม่ต้องท่องเหมือนกันนะฮะ
จริงสิแล้วอันนี้ถือว่าเป็นศูนย์ได้หรือเปล่า
อืม n เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ลบหนึ่งส่วนเซตา
ว่าส่วนเซต้าแค่สามร้อยหกสิบ
อืม อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่ใช่ปะภาพที่จะปรากฏอยู่ในกระจกเงา อันนี้ไม่ต้องท่องก็ได้แล้วพี่ชี้ให้ดูดูสิ
อืม
n นี่คือจำนวนภาพใช่ไหมครับ ถ้าเธอส่องอย่างเงี้ย สิ่งที่เธอจะเห็นก็คือ อันนี้กระโดดข้ามไปอีกเรื่อง ถ้าเธอส่องอย่างนี้ใช่ป่ะ ปึ๊บ เธอมีคนอยู่ตรงนี้ นี่กระจกเงาใช่ไหมครับ สิ่งที่เธอจะเห็นก็คือเธอจะพบว่า มันจะเป็นอย่างนี้
น้องใหม่มาตามแล้วไม่ใช่เหรอ
กระจกก็จะแบบ
รู้แล้วเนี่ยกำลังกลับบ้านเนี่ย
อืมใช่เรื่อง
แบ่งเท่าๆกับองศาใช่ป่ะ แล้วเธอก็พบว่า โอ้ มันมีคนอยู่ทุก
ลูก
ทุกอันเลยใช่ป่ะ ทุกอันเลย ทีนี้ไอ้การที่จะแบ่งคนน่ะ มุมทั้งหมดมันเท่าไหร่ ถูกไหม มีคนอยู่กี่คน เอ้ย โทษที มีองศาอยู่เท่าไหร่ เซตาใช่ป่ะ หารเซตาเสร็จแล้วมีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลูก แต่อันนี้ใช่รูปไหม
หนึ่ง
ก็ลบหนึ่ง
โอ้
<laughs> อย่างเงี้ย เพราะนั้นมันก็เลยได้สื่อว่า n เท่ากับไอ้นี่ไง เราจะพบว่าในวิชาฟิสิกส์อะครับ ถ้าถ้าเราเรียนด้วยความเข้าใจ ซึ่งมันเข้าใจได้ง่ายอะเพราะว่าเป็นธรรมชาติถูกป่ะ โยนวัตถุวัตถุต้องตก ส่องกระจก เธอจะส่อง พี่จะส่อง มีแค่มีเครื่องมือ ทุกคนต้องเห็นเหมือนกันอยู่ละ เออ มันก็จะได้ได้ค่าเหมือนกัน แค่นั้นเอง ตึ๊ด
แล้ววันเนี้ย
อือฮึ
ก็ขอบบนกระจกขอบล่างแล้วก็ความยาวกระจกที่น้อยที่สุดที่เห็นภาพคนเต็มตัว
อ๋อ อันนี้คือเงาสะท้อนอ่ะ มีคนใช่ไหม แล้วคนมีลูกตาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้ว
ที่ว่าเหมือนจมูกเลย
อืม จะมีกระจกใช่ป่ะ อย่างนี้ เวลาที่เธอมองอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่ากระจกมันจะประมาณนี้
อ่า ใช่ เวลาที่เธอมอง เธอต้องมองจากลูกตาเข้ามาออกมาถูกไหม อย่างนี้ถูกไหม เธอจะเห็นข้างล่างแสงวิ่งจากขา ไม่รู้สะท้อนจากไหนนะ แต่วิ่งจากขามาที่กระจก แล้วสะท้อนเข้าตาเธอจริงปะ ในทำนองเดียวกันเธอจะเห็นหัวตัวเธอเองเอาหัวโตนิดนึง <laughs> แสงวิ่งจากหัว และสะท้อนเข้าตาจริงป่ะ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมเห็นสามเหลี่ยมนี้ไหม ชึบ มุมตกเท่ากับมุมสะท้อน อันนี้ก็เป็นอีกสามเหลี่ยม มุมตกเท่ากับมุมสะท้อน แค่นี้เองหลักการมีอยู่แค่นี้ เธอก็ลองมองดูใช่นะ อือฮึ เพราะนั้นกระจกตรงนี้มันก็เลยเป็นครึ่งหนึ่งของความสูงตัวเธออะ ความสูงตรงเนี้ย
ถ้ามันถึงเป็นค่าครึ่งหนึ่งเหรอ
อือฮึ เนี่ยก็คือความสูงจากตาถึงพื้นอะครึ่งหนึ่งอะเพราะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะ ส่วนกระจกตรงนี้ก็เหมือนกันอะมันก็เป็นครึ่งหนึ่งของความสูงระหว่างหัวถึงตา ครึ่งหนึ่งอะเพราะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วเอาครึ่งกับครึ่งบวกกัน ก็ได้ระยะกระจกที่ควรที่จะต้องมีก็คือตำแหน่งนี้ ถึงจะเห็นได้ทั้งตัว ตาเห็นหัว ตาเห็นเท้า
แต่ว่าทั้งหมดนี้คือเศษหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสอง
อ่า ก็คือข้างล่างนี่คือครึ่งหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองของตาถึงเท้า ข้างบนนี่คืออะไรฮะ ตรงไหนวะ ตรงนี้ ครึ่งหนึ่งของเศษหนึ่งส่วนสองจากตาถึงหัว
เดี๋ยวเราควรมีถึงตรงนี้
ใช่ใช่ มันก็คือตำแหน่งนี้ถึงนี้
อ้าวแต่ว่า จากสูตรมันเป็น
ถูกไหม
h ส่วนสอง
อืม
อ้าวมันก็เหมือนกันใช่ปะ
ก็เหมือนกัน ใช่ ก็เหมือนกัน ระยะนี้ก็คือครึ่งหนึ่งไง ถูกป่ะ วางกระจก สูงจากพื้นเท่าไหร่ วางกระจกสูงจากพื้นก็คือครึ่งหนึ่งของตาถึงเท้า แล้วกระจกเองอ่ะสูงเท่าไหร่ กระจกเองก็คือครึ่งหนึ่งบวกกับอีกครึ่งหนึ่งของหัวด้วย จึงจะเห็นครบ อือฮึ เรื่องของเรื่องถ้าเจออย่างนี้สูตร พี่ไม่ค่อยชอบพี่ก็วาดรูปเอา ว่ามันก็คือสามเหลี่ยม แล้วก็หลักการคือตา ถ้าจะมองเท้าก็
แต่
มุมตกเท่ากับมุมสะท้อนจริงป่ะ
แต่ว่ารูปมันไม่เสียเวลาหรอ
สามสิบวิ
ไม่คิดว่าจะวาดได้เร็วขนาดนั้นนะ
ใช่ป่ะ สามสิบวิ
ดูดูรูปสิ คิดว่าไม่ว่าจะไม่น่าจะวาดได้เร็วขนาดนั้น
มันไม่ใช่หลักการเธอต้องแม่นนิดนึงว่าหลักการก็คือมุม ตก เท่ากับมุมสะท้อนไง
แล้วถ้าจะหาขอบบนนะ ขอบล่างมันอาจจะหาได้ง่ายๆแต่ว่าขอบบน
ถูกไหม อืม อ่ะ เดี๋ยววาดให้ใหม่ รูปไม่ดีใช่ป่ะ ไม่ชัดเจน
เอา
วาดให้ใหม่ หลักการมุมตกเท่ามุมสะท้อนนะ ทิ้งไว้นะ ชึบ อ่ะ เธอเป็นตัวคน อย่างนี้
อ่ะไม่เปิดพัดลมเหรอไม่ร้อนเหรอ
ตาอยู่ตรงนี้ ถูกไหมเอาคนใส่หมวกด้วย อยากจะเห็นมงกุฎนะอย่างนี้ ชัดๆนะ ทีนี้กระจก แนวกำแพงอยู่ตรงนี้นะ
แต่ว่ามังมงกุฎไม่ถือว่าเป็นความสูง
ก็ก็ถือแล้วก็อยากเห็นมงกุฎไง
หรือ
อ่า มันจะได้ชัดๆนะ กำแพงนี่คือความสูง อยากจะติดกระจกบนกำแพง แบบว่าให้เสียสตางค์น้อยที่สุด แล้วให้เห็นจากเท้าถึงมงกุฎเลย นะ คำว่าเห็นเนี่ยเห็นที่ไหน เห็นที่ลูกตา เพราะนั้น ขั้นแรก ทำเส้นแนวลูกตามาก่อน ตาเราเป็นคนมอง การที่ตาเราจะมองเห็นเท้าเนี่ย แปลว่าอะไร บังเอิญเราไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว ถ้าเป็นมนุษย์ต่างดาวอาจจะมีแสงออกจากตา <laughs> แต่เรามองเห็นเท้าแปลว่าแสงจากเท้ามันวิ่งเข้าหาตาเราจริงป่ะ วิธีการนี้คือวิ่งผ่านกระจก แสงจากเท้าวิ่งเข้าหาตาเรา เปลี่ยนสี แสงจากเท้าวิ่งคือแสงจากดวงอาทิตย์วิ่งเข้าเท้าเนาะ แล้วก็สะท้อนจากเท้าเห็นเป็นสีอะไรเงี้ยนะ วิ่งเข้ามาวิ่งได้หลายทิศ แต่จะมีทิศหนึ่งที่เข้าตาเราคือวิ่งเข้าหากระจก โอเคไหม แล้วก็สะท้อน เข้าตาเรา รังสีแสงเป็นงี้เนาะ สภาพเนี้ยทำให้เราเห็นเท้า จริงไหม สภาพนี้ทำให้เราเห็นเท้า ซึ่ง ลักษณะอย่างนี้เนี่ย ตรงนี้จะต้องแบ่งครึ่งใช่ป่ะ เรา เรา เราเรียกว่า ตรงนี้เป็นเซตาตกใช่ป่ะ ส่วนตรงนี้เป็นเซตาสะท้อน ซึ่งตกกับสะท้อนต้องเป็นไงกัน
เท่ากัน
เท่ากัน เพราะฉะนั้นนี้เป็นสามเหลี่ยมเนาะ เนี้ยเป็นสามเหลี่ยม ถูกไหมครับ แล้วพื้นอยู่นี่ พี่เปลี่ยนสีให้อีกทีหนึ่ง พื้นเป็นพื้นหญ้า พื้นอยู่ทางนี้
ทำเป็นเอียง
มันเอียง <laughs> อ้าวใหม่ อืม พื้นอยู่ทางนี้นะครับ เธอจะพบว่าสามเหลี่ยมเนี้ย เห็นสามเหลี่ยมรูปนี้ไหม
ด้านเอ้ยไม่ใช่ เท่ากัน
กับสามเหลี่ยมรูปนี้เห็นไหม
เปลี่ยนสีก็ได้นะ
<laughs> แล้วก็สามเหลี่ยมรูปนี้ ไอ้สามรูปนี้เป็นไงกัน
เท่ากัน
เหมือนกันหมดทั้งสามรูปใช่ป่ะ เป็นสามเหลี่ยมคล้ายทั้งสามรูป โดยที่มีมุมนี้เท่ากับมุมนี้และเท่ากับมุมนี้ด้วยถูกป่ะ มุมแย้งอะ มุมแย้งนะครับ ไอ้ตำแหน่งของตรงเนี้ย
แล้วสามเหลี่ยมตรงนี้เท่าปะ
ใช่ ถ้า ถ้าจะวาดก็เท่าด้วย ถูกต้อง ก็เท่าด้วย
ทำไมต้องว่าเป็นบวกด้วยอะ
ก็จะได้แบบเห็นว่ามันเป็นคนละรูปนะ ก็เท่าด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปนี้เท่ากันหมดเลย โอเคนะ เท่ากันหมดเลย ทีนี้ถ้าเธอดูสามเหลี่ยมสีเหลืองรูปใหญ่ เธอดูสาม สามเหลี่ยมสีเหลืองรูปใหญ่ มันถูกแบ่งออกเป็นสองรูปที่เท่าๆกันจริงป่ะ แปลว่าพี่ก็บอกได้เลยว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็คือระยะครึ่งหนึ่งอะใช่ป่ะ ครึ่งหนึ่งของตัว นี่ไง แล้วตรงนี้คือที่เดี๋ยวเราจะต้องตั้งกระจก ล่างสุดของกระจกนะฮะ เพราะนั้นกระจกพี่ก็ต้องเป็นสภาพนี้ ข้างล่างเป็นอย่างนี้ มันถึงจะสะท้อนให้เห็นภาพภาพขาได้ ในทำนองเดียวกัน ข้างบนก็เหมือนกัน ข้างบนก็เหมือนกัน เอาสีส้มมา ข้างบนก็เหมือนกันนะฮะ ข้างบนเวลามองจะเห็นมงกุฎใช่ป่ะ แสงก็ต้องวิ่งจากมงกุฎปึ๊บ เข้ากระจก แล้วก็สะท้อนเข้าตา เหมือนกันเลยนะ ถูกไหม โอ้ ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้เกิดเซตาตกเท่ากับเซตา
สะท้อน
สะท้อน ถูกต้อง ถามว่าระยะนี้เท่าไหร่ มงกุฎถึงลูกลูกตา ไม่รู้ หาได้แหละเนาะ เอาเป็น y นะ สมมติเมื่อกี้ลืมกำหนดระยะ ตรงนี้เป็น x เนาะ เงี้ย นี่ก็เลยเป็นครึ่งหนึ่งของของ x x ถูกไหม ทำนองเดียวกันข้างบนตรงนี้ ระยะนี้ก็เป็นเท่าไหร่ เซนหนึ่งส่วนสองของ
Y
y ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกระจกเนี่ยเขาก็จะถามเราสองเรื่องอืม
แป๊บนึงแต่ว่าแต่หนึ่งสองมันต้องเท่านี้
ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือตรงนี้ใช่ป่ะ เนี่ยหนึ่งส่วนสอง y ที่ไม่พอ <laughs> เขียนเอียงๆหน่อยนะฮะ โอเคไหม เรื่องกระจกเขาจะถามเราสองเรื่องหนึ่งติดตั้งกระจกสูงจากพื้นเท่าไหร่หนึ่งส่วนสอง x หรือหนึ่งส่วนสองของความสูงตัวถึงตา ขาถึงตา นะครับ แล้วกระจกอะสูงเท่าไหร่สองค่า ครึ่งหนึ่งของขาถึงตาบวกกับครึ่งหนึ่งของหัวถึงตา อย่างเงี้ย หรือพูดง่ายๆ ขาถึงตากับหัวถึงตามันคือทั้งตัวใช่ป่ะ กระจกสูงเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของตัว แค่นั้นเอง แล้วคำตอบก็คือ หนึ่ง วาง ลอย จากพื้นใช่ไหม ครึ่งหนึ่งของเท้าเนาะ ถึงตา ถูกปะ สอง กระจก สูง ครึ่งหนึ่งของ
ตัว
ทั้งตัวใช่ปะ ทั้งตัว ซึ่งมันก็คือครึ่งหนึ่งของเท้าถึงตาใช่ปะ บวกกับครึ่งหนึ่งของตาถึงหัวใช่ปะ อย่างเงี้ย ถูกไหม ตรงกันยัง
สาม ตรงแต่ว่า
อืม
ที่เขาให้มามีสามอันขอบบนของตำแหน่งของกระจกที่สูงจากพื้นเขาถามตรงนี้
อืม ก็ไม่ยากก็บวกเอาดิ <laughs> ก็ครึ่งหนึ่งของตัวบวกกับครึ่งหนึ่งของเท้าถึงตา
อืมเขาบอกว่ามีวิธีใช้สูตรกับวิธีที่เอาส่วนสูงอะไรสักอย่างไปลบกันขอบขอบบนลบความยาวกระจก
แค่นั้นอืม อือฮึ
ขอบล่างเท่ากับขอบบนลบความยาวกระจกหรือไม่ก็ขอบ
ดูคำพูดก็วุ่นวายอะเธอก็วาดรูปเอาสิ <laughs> ขอบบนคืออะไร เธอก็วาดรูปเอาใช่ป่ะ ความยาวกระจกคืออะไร ขอบล่างถึงพื้นคืออะไร อย่างเงี้ยวาดรูปก็เห็นละ ขอบล่างถึงพื้นคือไอ้ข้างล่าง ขอบบนคือข้างบน
เพราะว่าขอบล่าง ขอบล่างต้องบวกความยาวกระจกถึงจะเท่ากับ
อือฮึ
ขอบบน
อ่ะ ถูก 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 อ่ะเนี่ยดูรูปเอา <laughs> เนี่ย นี่เขาเรียกขอบล่าง นี่เรียกความยาวกระจก ถึงเท่ากับขอบบน ถูกต้อง เห็นไหม เป็นเรื่องง่ายนะ อืม กี้เราคุยบอกว่า อ๋อ สูตรแรก กับสูตรที่สองอันนี้ ไม่ต้องท่อง ถูกไหม ไม่ต้องท่อง รู้อยู่แล้ว R นี่จะฝนเลน ก็ฝนด้วยรัศมี
ของตัวแล้วนี่คือจุดที่สี่
อ่า เพราะนั้นสูตรที่เราต้องท่องดูเหมือนว่าจะมีแค่ สูตรนี้ สูตรเดียว ละมั้ง
ลาไหม
อืม สูตรเดียวละมั้ง ดูนะ สูตรนี้คืออะไร หนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s แบบ
หนูไม่เข้าใจว่าทำไมมันตัดตัดเศษหนึ่งส่วนสองออกไม่ได้เอ้ยเศษหนึ่งส่วนออกไม่ได้
อืม ตัดไม่ได้เลย
แล้วแล้วให้กลายเป็น f เท่ากับ s บวก s prime
อืม ก็ไม่ถูกสิครับ
เพราะมันไม่ใช่เพราะมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเธอเป็นอย่างนี้ เอ้า ดูนะ หนึ่งส่วนสอง เท่ากับหนึ่งส่วน x x มีค่าเท่าไหร่เลย
เออสอง
ถูก แต่ถ้าเกิดเท่ากับหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วนสอง x มีค่าเท่าไหร่
ไม่รู้สินะ
แต่คิดได้ถูกป่ะ
ใช่
งั้น งั้นจากสมการนี้พี่ทำอย่างนี้ได้ไหม พี่ก็
ศูนย์ปะ
สลับ เออ x มีค่าเป็นศูนย์ใช่ป่ะ ซึ่งผิด
โอ
พอข้างขวาจะบวกกันต้องทำไงก่อน
้
ทำส่วนให้
เท่ากัน
เท่ากันถูกต้องมันจะกลายเป็นสองส่วนสองบวกหนึ่งอะเนาะส่วน สอง x อะ เท่ากับหนึ่งส่วนสองเนี่ย
อ้าวยายนี้ไปหาลบเลยไม่ได้เหรอ
อืมสองบวก x อะไม่ใช่สองบวกหนึ่งโทษทีคือต้องคูณไขว้ใช่ป่ะ
โอ้คล้ายๆแนวเดียวกัน คือ เราก็สลับเศษเป็นส่วน
yes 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 เพราะนั้นสูตรนี้ต้องท่องไหม
ไม่ต้องท้อง
ไม่ต้องท่องมันมาจากอย่างนี้นี่ไงเห็นป่ะแล้วสลับเศษเป็นส่วน โอเค ต้องท่องสูตรเดียวสูตรนี้สูตรเดียวครับตึงตึงตึง
แล้วส่วนนี้ล่ะ
ถ้าเดี๋ยวกำลังจะบอก ต้องท่องสูตรนี้สูตรเดียวนะ สูตรนี้ทำไมต้องท่องอ่ะ เกิดจากการทดลอง จำไว้เลยในฟิสิกส์อะไรที่เกิดจากการทดลองหนึ่งข้อสังเกตมักจะมีกราฟ กราฟ เคยเห็นกราฟใช่ไหม
อืมก็เห็นบ่อยนะ
อืม ในฟิสิกส์ชอบเล่นกราฟใช่ป่ะ เดี๋ยวก็วาดกราฟพล็อตกราฟเรื่องเขาอะ
มีปะ
แต่เรื่องนี้ไม่มี <laughs> อ่าใช่เนี่ยกราฟอย่างเงี้ย เกิดจากการทดลองนะครับ ข้อที่สองมักจะเป็นสูตรที่แปรผันได้ แบบไอ้นี่แปรตามไอ้นั่นไอ้นี่แปรผกผันตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ก็เจอบ่อยพอกันเลย
แล้วจะมีค่าคงตัวเนี่ยสูตรในฟิสิกส์นะฮะ ข้อที่สามเป็นสูตรที่ เหมือนว่าจะพิสูจน์ไม่ได้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นสูตรตั้งต้นเลยเดี๋ยวจะไปพิสูจน์สูตรอื่นๆ เนี่ยของที่เกิดจากการทดลองมีคุณสมบัติประมาณสักสามข้อเนี่ยในฟิสิกส์นะ นี่เกิดจากการทดลองสูตรเนี่ย เพราะนั้นก็ท่องไป ถามว่าเอ้ยแล้วหนูต้องท่องนี้ด้วยไหม m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f สังเกต m มันมาจากในสูตรไหน ถูกปรึบ f มา f กับ s นี่มาจากสูตรไหน งั้นแปลว่าพี่สามารถเอาสองสูตรนี้มา derive หรือว่ามาค้นหามาหาสูตรนี้ได้ไหม
ได้
น่าจะได้ น่าจะได้
น่าจะได้
อือฮึน่าจะได้
S prime ตัด S prime ใช่ปะ
ใช่
S prime ตัด S prime
อือฮึ อือฮึ อ่ะ ลองทำดูนะ
เกี่ยวปะวะ
เรามีสูตร เศษหนึ่งส่วน f เท่ากับเศษหนึ่งส่วน s บวกเศษหนึ่งส่วน s dash หรือ s prime แล้วเรามีสูตร m เท่ากับ s prime ส่วน s ถูกไหม แล้วเราต้องการ f เท่ากับอะไรก็ไม่รู้ล่ะ เอ้ยโทษที m เท่ากับอะไรไม่รู้ แล้วก็ส่วน f หรือ s บวก s dash อะไรประมาณนี้ ถูกปะ อ่ะทำยังไง
ตอนแรกก็เอาอันนี้มารวมกันก่อน
อือฮึ
ก็กลายเป็น f เท่ากับอะไรสักอย่างที่ตามสูตรเมื่อกี้
อือฮึ
s s prime s บวก s prime
อือฮึ
แล้วถึงค่อยเอาอันนี้ มา
อือฮึ แทน ไม่ตรงซะทีเดียว อ่า เดี๋ยวพี่เขียนให้ดู ถ้าเป็นพี่พี่จะมองงี้ นี่เห็น m ไหม นี่เห็น m ไหม
เอ็ม
m มาแล้ว m เท่ากับ s prime ส่วน s ถูกไหม
ก็ต้องหา
yes เดี๋ยวพี่จะแทนค่า s prime นี่ไง แล้วพี่จะเขียนเทอมเนี้ยในรูป s prime อ่าฮะ เทอมนี้หรือว่า
เดี๋ยวก็ค่อยแทนค่า
กลุ่มนี้ yes ใช่ s prime อย่าให้อยู่คนเดียว วันนั้นพี่ก็เป็นเศษหนึ่งส่วน s prime เท่ากับย้ายข้างเอาเนาะหนึ่งส่วน f ลบหนึ่งส่วน s โอเคปะเนาะเนาะแล้วข้างขวานี่พี่ก็คูณไขว้อะนะ เป็น s ลบ f ส่วนใช่ปะ fs ถูกไหมเท่ากับหนึ่งส่วน s prime เพราะนั้น s prime เฉยๆเท่าไหร่ครับ fs ส่วน
S ลบ F
s ลบ f เอาไอเนี่ยเข้าไปแทน ปั้ง เอาไอ้นี่เข้าไปแทน ผลที่ได้
M เท่า
m ก็เลยเท่ากับ fs เนาะ ส่วน s ลบ f ใช่ป่ะ แล้วนี่ยังเหลือห้อยเศษหนึ่งส่วน s ใช่ป่ะ ก็คือคูณด้วยเศษหนึ่งส่วน s อย่างนี้ถูกไหม
แล้วก็ตัดกัน
yes ตัดปังปังได้สุดละ
แต่มันก็อาจจะต้องใช้เวลาพิสูจน์สูตรอีกก็นาน
สามสิบวิ
ไม่จริง
<laughs> ใช่ป่ะ ได้สุดไหม
อืมได้สูตร
อืม เพราะนั้นอีกขาหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้เธอทำ พี่ตั้งให้เศษหนึ่งส่วน f เท่ากับเศษหนึ่งส่วน s บวกเศษหนึ่งส่วน s prime อย่างนี้ แล้วพี่ตั้งให้ว่า m เท่ากับ s prime ส่วน s พี่ก็ตั้งต้นให้ว่า m เท่ากับ ใช่ป่ะ อ่า เดี๋ยวนะ
ขอเปลี่ยนสีปากกาได้ไหม
อืม ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เธอทำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ตั้งให้ก่อน m เท่ากับ ใช่ป่ะ แทนที่ s นะ แทนที่ตัว s
อืม
อ่ะ ทำเอง อันนี้บางๆ หรือก็ยกข้อมือได้
ปิดละ
อ่ะ ปิด
เผลอกดผิดว่าหอมมันกินดอกไม้ไหมพี่
เสร็จแล้วก็คือจุดตัดใช่ป่ะ จุดตัดมันก็มีหนึ่งตัดจริงใช่ป่ะ ตัดจริงเรียกว่าภาพจริง
อ๋อแล้วที่มันเป็นตัดจุดๆใช่ปะเป็นภาพเสมือน
อ่า อ่า จุดๆคือ ไม่จริงใช่ป่ะ
ที่เชื่อบอกว่าต่อไปจะเจอวัตถุเสมือนด้วยนี่
เขาเรียกว่าเสมือนถูกต้อง ทีนี้
พี่เคยเข้า
จบ
พี่เคยเข้าของไอออน
Made with Doodlecast Pro.